โลหิจจสูตรตอนที่2ครูสามจำพวกที่ควรตำหนิ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 9 ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค
กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาเล่าว่า พระพุทธองค์ทรงใช้อุปมาเรื่องผู้ปกครองหมู่บ้าน ชี้ให้โลหิจจะพราหมณ์เห็นว่าการหวงธรรมไม่สอนผู้อื่นนั้นเป็นความเห็นผิด หนูอยากทราบว่าหลังจากนั้น พระองค์ทรงแสดงธรรมอะไรต่อไปคะ
เจริญพรโยมวาสนา หลังจากที่ทรงชี้ให้เห็นโทษของการไม่แบ่งปันแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงจำแนกประเภทของครู หรือสมณพราหมณ์ในโลกนี้ออกเป็นสามจำพวกที่ควรตำหนิ เพื่อขุดรากถอนโคนความเห็นผิดของโลหิจจพราหมณ์ให้สิ้นไป
ครูที่ควรตำหนิสามจำพวกนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างคะหลวงพ่อ
เรามาดูกันไปทีละจำพวกนะโยมวาสนา ครูจำพวกที่หนึ่ง คือสมณพราหมณ์ผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษด้วยตนเองแต่กลับไปเที่ยวสั่งสอนคนอื่นว่า ธรรมนี้เป็นอย่างนั้นการปฏิบัตินี้เป็นอย่างนี้แต่เมื่อลูกศิษย์ปฏิบัติตามแล้วกลับไม่เห็นผลจริงตามที่สอน พระองค์ตรัสว่าครูประเภทนี้ควรถูกตำหนิอย่างยิ่ง เพราะเปรียบเหมือนบุรุษผู้ตามตื้อหญิงสาวที่ตนไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จัก หรือเปรียบเหมือนคนตาบอดที่พยายามจะนำทางคนตาบอดด้วยกัน คำสอนของเขานั้นว่างเปล่าเป็นเท็จไม่มีแก่นสารเป็นการหลอกลวงผู้อื่นให้เสียเวลาและหลงทาง ครูจำพวกที่สองคือสมณพราหมณ์ผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษด้วยตนเอง และเมื่อมีคนมาขอให้สอนเขาก็ตอบว่าเราจะสอนท่านไปเพื่ออะไร ท่านปฏิบัติไปเถิดแล้วท่านก็จะรู้เองเห็นเอง ครูประเภทนี้ก็ควรถูกตำหนิเช่นกันนะโยมวาสนาเพราะเขาไม่สามารถชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้แก่ศิษย์ได้ เปรียบเหมือนหมอที่ไม่ยอมบอกวิธีรักษาแต่กลับบอกคนไข้ว่าท่านก็ลองกินยาดูเองเถิดเดี๋ยวก็คงหายเอง เป็นการกระทำที่ปราศจากความรับผิดชอบและไม่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น ครูจำพวกที่สามคือสมณพราหมณ์ผู้ที่ได้บรรลุคุณวิเศษด้วยตนเองแล้วแต่กลับมีความคิดว่าเมื่อเราได้บรรลุธรรมอันสงบนี้แล้วเราจะไปสอนคนอื่นให้ลำบากทำไมจึงไม่ยอมสั่งสอนธรรมะที่ตนบรรลุนั้นแก่ผู้อื่น ครูจำพวกนี้แหละโยมวาสนาที่ตรงกับความเห็นผิดของโลหิจจพราหมณ์โดยตรง พระองค์ตรัสว่า ครูประเภทนี้ก็ควรถูกตำหนิอย่างยิ่งเช่นกัน เพราะเป็นการกระทำที่ปราศจากความกรุณา ไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น เปรียบเหมือนบุรุษ ผู้ค้นพบบ่อน้ำทิพย์กลางทะเลทราย แต่กลับดื่มกินเพียงผู้เดียว โดยไม่คิดจะบอกทางแก่ผู้เดินทางคนอื่นที่กำลังจะอดน้ำตาย การกระทำของเขาจึงเป็นการกระทำที่ไม่บังเกิดผลดีต่อโลกเลย
เป็นการจำแนกที่ชัดเจนและเห็นภาพมากเลยค่ะหลวงพ่อ ทำให้หนูเข้าใจเลยว่า ครูที่แท้จริงนั้นต้องมีคุณสมบัติอย่างไร แล้วเมื่อโลหิตจพราหมณ์ได้ฟังแล้วเขามีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
เมื่อได้ฟังการจำแนกครูสามจำพวกที่ควรตำหนิแล้ว โลหิตจพราหมณ์ผู้มีปัญญาก็ได้สติขึ้นมาทันที เขากราบทูลยอมรับว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เป็นจริงอย่างนั้น ครูทั้งสามจำพวกนี้ควรถูกตำหนิอย่างยิ่ง และครูจำพวกที่สามที่บรรลุธรรมแล้วไม่ยอมสอนผู้อื่นนั้น ควรถูกตำหนิมากที่สุดในใจของข้าพระองค์
ในที่สุดเขาก็ทรงทลายความเห็นผิดของตนเองลงได้แล้วนะคะ แล้วพระองค์ได้ตรัสถึงครูที่ควรสรรเสริญหรือไม่คะ
ตรัสสีโยมวาสนา และนี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นครูในพระพุทธศาสนา พระองค์ตรัสว่า ครูที่ควรสรรเสริญนั้น คือสมณพราหมณ์ผู้ที่ได้บรรลุคุณวิเศษด้วยตนเองแล้ว และด้วยความกรุณาปรารถนาจะให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์เช่นเดียวกับตน จึงได้สั่งสอนธรรมะที่ตนบรรลุนั้นแก่ผู้อื่น ครูประเภทนี้แหละคือครูที่สมบูรณ์แบบ เป็นผู้ที่ประกอบพร้อมด้วยปัญญาคุณ คือความรู้แจ้ง และกรุณาคุณคือความเมตตาต่อสรรพสัตว์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็ทรงเป็นยอดแห่งครูผู้ประเสริฐประเภทนี้นั่นเอง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า หน้าที่ของครูผู้ประเสริฐนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด
ถูกต้องแล้วโยมวาสนา และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เพราะหลังจากที่ทรงแสดงเรื่องครูประเภทต่างๆแล้ว พระองค์ยังได้ทรงแสดงอุปมาอย่างงดงามอย่างยิ่ง เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงวิธีการสอน ว่าครูจะนำพาศิษย์ออกจากป่าแห่งกิเลส ไปสู่ความปลอดภัยแห่งพระนิพพานได้อย่างไร ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไป
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องราวตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ